<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับ และในวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไป ทำการส่งรถขุดให้แก่ ลูกค้านะครับผม วันนี้รถของเราก็คือจะเป็นรถที่พิเศษนิดนึงครับเพราะว่า มันเป็นรถที่คันใหญ่ครับคุณผู้ชมครับแม่คันใหญ่ยังไงครับ ไปดูครับไปดูครับผม ไปดูกันเลย นี่เลย วันนี้เอ้ยเอางี้ดีกว่าลูกค้าวันนี้สั่งเป็นสีพิเศษดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราส่งสีเดิมมันก็จะเดิมใช่ไหม วันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีพิเศษครับคุณผู้ชมครับ สั่งสีพิเศษครับนี่ครับผม สีพิเศษครับคุณผู้ชมครับแม่เป็นไปได้อย่างไรครับผม จัดไปเลยครับผม จัดมาเลยครับนี่ครับ สีพิเศษครับผม นี่ครับโอ้โหลูกค้ามันใจเด็ดจริงๆว่ะครับทุกผู้ชมครับ สีพิเศษแล้วสั่งได้ยังไงครับผม อันนั้น 349F นะครับผม อันนั้น320สีพิเศษครับคุณผู้ชมครับมา ไปเอ้ยตรงนี้มันมีสปริงด้วยนะ ไม่รู้มีไว้ทำไมอ่ะวันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อไว้สำหรับต่ออ๋อต่อมุงกี เอาแล้วเวลาถอดจะถอดยังไงวะ เอาแล้วมันไปดันเขาทำไมวะเนี่ย ลูกค้าสั่งสีพิเศษครับทุกคนครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับผม ถ้าอยู่อย่างเงี้ย มันวางไม่ถึงนะ <laughs> อาร์มันจะลงไม่ถึงนะครับ คือโอ้โห โอเคครับผมแหมฟันแหลมปิดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราซื้อเป็นรถ วันนี้เราจะไปส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับสำหรับ รถฮิตาชิคันสีเขียวนี้ก็คือลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ มีเจ้าของแล้วนะครับวันนี้วิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปส่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับไปครับทุกคนครับ แม่เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับผมว่า จะเป็นยังไงครับทุกคนครับ ในการส่งเนี่ยตามจริงอ่ะ ถ้าเราใช้ไอ้ตัวนี้มันจะลำบากมากๆเลยนะแต่ว่า คือเอานี้ไปไหม เอ้ยหางนี้เราไม่เคยใช้เลยนะ เนาะเอาหางนี้ไปดูไหม มันไม่ใช่ DLC เอ้ยไม่ใช่มอดนะเป็น DLC นะตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็น DLC นะครับตัวเนี้ย เป็นหาง DLC นะเอ้ย DLC นะครับผม มานี่นะมานี่หน่อย เอา โอ้โหไม่ได้เอามือมาอีกไม่ได้เอามือยกมาอีกอะไรวะเนี่ย แมปนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว เฮ้ยจะไปชนเขาดิ รถคันนี้นี่หว่าที่เป็นรถที่สมจริงที่สุดอะที่เราเคยรีวิวอะ เอ้าทำไมมันต่อไม่ได้ล่ะเฮ้ย ทำไมต่อเฮ้ยทำไมต่อไม่ได้วะ อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวลูกพี่ ช่วยดันหน่อยได้ไหมลูกพี่ โอ้ รถตัดอ้อย โอ้รถตัดอ้อยคันยังใหญ่อะ โอ้โหผมเคยรีวิวไปแล้วนะรถตัดอ้อยคันนี้นะผมเคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ไปครับผม ฮะ เมื่อกี้มันขึ้นตัวคิวแล้วนะเมื่อกี้นะ อ๋อไอ้บ้ามันไม่ตรงก็ว่าอยู่ โอ้โหไอ้กิ๊บล็อกมันเล็กๆเองคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยไอ้หมุดล็อกเนี่ยกลมๆเนี่ย ไอ้หมุดล็อกกลมๆเล็กๆอ่ะ โหมันโอ้โหไม่ชนแน่นะเนี่ย ไปคุณผู้ชมมาดูการเอาขึ้นไปส่งมอบให้แก่ลูกค้ากันนะครับแม่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่ามัน คิดว่าน่าจะขยายได้นะ ขยายได้ปะ เอ้ยมีอันนี้ด้วย แต่ผมไม่เอาอ่ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เว้ยนะ อ๋อนี่ขยายได้ อ๋อยกอ๋อนี่มันยกหัว อันนี้ขยายได้นะครับแล้วก็ วางหางก็ได้นะครับ ไปกว่าจะส่งมอบกว่าจะถึงมือลูกค้าก็ต้องแบบว่า เช็ครถแล้วก็ เอาขึ้นอีกโอ้นานชิบหายเลย สีพิเศษครับผม สีเขียวชาเขียวนะครับ เอ้ยกว่าจะขึ้นได้ ยากนะบอกได้เลยว่ายากนะผม มันไม่ใช่บูมสั้นไง ต้องมีประสบการณ์นิดนึง นิดนึงอุ้ยนิดนึงนะครับผม โอ้โห โอ้โห คือต้องค้ำหลังอย่างเดียวโอ้โห รถสวิงเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โหแต่มันก็ขึ้นไม่ยากนะเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จอย่างรวดเร็วหลอยเสร็จอย่างรวดเร็วหลอย ยืดอาร์มออกไป โอ้โหค้ำไกลๆก็ได้นะครับ อาจจะมีถลอกนิดหน่อยนะลูกค้านะ ตามจริงอ่ะขึ้นไปส่งลูกค้าต้องขึ้นโลเบตที่มีหางนะคุณผู้ชมคือจะทำให้แบบว่ารอยมันมีรอยน้อยที่สุดอ่ะ ปั๊บ เช โหยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บอ่ะ ตึง ปึ๊บโอ้โห ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมันขึ้นยากมาก เรียบร้อยครับผม สีเขียว สีพิเศษครับคุณผู้ชมครับแม่ไปส่งให้กับลูกค้าเลยครับผม โอ้เลยมาเยอะเลยเนาะสีพิเศษครับผม โอ้โหสวยงามมากเลยว่ะเนาะ สีพิเศษครับคันนี้ฮิตาชิ นะผมไปส่งให้แก่ลูกค้าเลยครับ บายครับผม วันนี้จะพาไปส่งที่สนามฟุตบอลนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปสนามฟุตบอลเดี๋ยวบินดูก่อนว่ามาเข้าทางไหนได้บ้างวะ เดี๋ยวไปเดินหลงเลยสวยครับผมแม่ ไหนวะสนามฟุตบอลอยู่ไหนครับเนี่ยเข้าข้างหลังได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้ว คือต้องเดินเข้าอย่างเดียวไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะครับผม โอ้โหต้องเดินไปอย่างเดียวเลยว่ะ หัวอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ข้างหลังคือเป็นนาหมดเลยนะครับ โอ้โหว่าจะไปส่งสนามฟุตบอลไม่ไปละเดี๋ยวไปส่งวงเวียนตรงนี้ดีกว่าตรงวงเวียนนี้ดีกว่านะครับผมเฮ้ยไซต์งานก่อสร้างนี่เดี๋ยวมาส่ง ไซต์งานก่อสร้างตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮ่า โอเคเดี๋ยวเราแต่ว่าเราต้องออกซ้ายดีกว่าเดี๋ยวผมมาพาไปส่งไซต์งานก่อสร้างเฮ้ยออกขวาแล้วก็ออกขวาแล้วก็อ้อมไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งไซต์งานก่อสร้างกันนะ <laughs> ใส่เอ้ย ส่งไซต์งานก่อสร้างกันนะครับผม เดินทางกันเลย โอเค ไปครับผมไปครับไซต์งานก่อสร้างครับผม ไซต์งานก่อสร้างกันเลยเลี้ยวไหนวะ เลี้ยวนี่หรือเปล่า เดานะนี่เดานะจำทางไม่ได้ว่ะไปทางนี้ก็น่าจะได้เช่นกันคิดว่านะ ไปครับคุณผู้ชมครับไปครับผมกำลังไปครับลูกค้าครับ โทรแจ้งลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับ โอเคครับผมกำลังผ่านเนินครับผ่านร้อนผ่านหนาว ก็เราวิ่งไปประมาณ100 โลนะครับผม100 โลเกือบ200ได้นะครับ100กับ200 โลได้แล้วกันนะครับโยมครับ เฮ้ยทำไมมัน โอ้โหน้ำโอ้โหน้ำท่วมมาตรงนี้ เฮ้ยน้ำท่วมอย่างงี้ ไปกันเลยครับผมไปกันเลย ไปครับไปไปครับไป ไปครับไป ส่งไซต์งานก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมครับเท่าแก่เขาบอกว่าให้ไปส่งหน้างานก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเอารถมาย้ายกลับบ้านเองนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับผม นี่ครับถึงแล้วครับไซต์งานก่อสร้างของเรา แม่คันนี้เอามาทำอะไรครับเนี่ย ไม่ทราบว่าเอาอันนี้เขาบอกให้ ชิดขวาว่ะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ย ผมจะลงได้ปะเนี่ย โอเคขออนุญาตลงตรงนี้เลยละกันนะคุณผู้ชมนะโห โหสุดยอดมากใหม่ถอดด้ามครับสีพิเศษครับผมมิตาชิ สีพิเศษครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหขอบคุณที่มาชื่นชมครับเจ๊แหมเจ๊ไม่ต้องมาชมก็ได้มาต้องบอกว่า ผมรวยผมมีตังค์ซื้ออยู่แล้ว เฮ้ยโอเคนี่คือสีพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากสวยงามมาก สวยงามจริงสวยงามจริงสีพิเศษเนี่ย นะครับผม ไปเดี๋ยวลดลงให้ลูกค้าก่อนเว้ย ลูกค้าขับเป็นอยู่นะลูกค้าเนาะ ZAXIS นะครับผม ลูกค้าน่าจะขับเป็นอยู่แล้ว ไม่ขับเป็นจะเอามาทำไมอ่ะ ปึ๊บอ่ะ แม่ถ้าแบบว่า มันได้จะชนหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าแบบมีเสียงมุกกี้จะดีมากกว่านี้นะ รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงกำลังเอารถลงอยู่ครับ เออชนหรือเปล่าวะเนี่ยป้ายเนี่ย ไม่น่าชนครับผม โหมันใหญ่รถมันใหญ่มากเลยอ่ะ ผู้ชม รถมันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยป้ายโอ้โห ติดหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหน่าจะติดนะปัวโอ้โหใส่หัวลูก ใส่หัวเหม่งพี่แกแล้วเนี่ย สายไฟนะต้องระวังนะครับผม ทางแคบมากเลย ปึ๊บโอ้โหบูมมันยาวนะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บเอาละ บูมมันยาวมากเลยอ่ะ โอ้รถเร็วมากเลยเนาะ โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โดนหรือเปล่าไม่โดนนะผม แต่อันเนี้ยจะโดนหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันไปได้มัน มีวิธีไปอยู่ นี่ไง เฮ้ยสายไฟสายไฟ โอเคนะครับผม โอ้โหเข้าไซต์งานก่อสร้างได้สำเร็จครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโดนสายไฟตรงนี้อีกโทษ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 สมมุติว่ามันไม่มีนะ <laughs> ตามจริงไม่ได้ตามจริงต้องลงฝั่งนู้นแล้วเดินมานะ มาแล้วไซต์งานก่อสร้าง เดี๋ยวผมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเราก็มาส่ง รถลูกค้าถึงที่เลยนะครับ อันนี้พี่แกขุดอะไรครับเนี่ย โอ้โหพี่แกเจียอะไรครับเนี่ยโอ้โหรถแทรกเตอร์ โอ้โห ขุดอะไรครับเนี่ยพี่ ว้าวโอ้โหสีพิเศษด้วยคุณผู้ชม โอ้โหบูมจะหักเอาได้แล้วเนี่ย โอเคคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยครับส่งลูกค้าเรียบร้อยครับผมคันนี้ผมก็รีวิวเป็นที่เรียบร้อยรีวิวไว้หมดแล้วนะว่าทำอะไรได้บ้าง แยกก็ได้ขุดก็ได้นะครับผม นะผมสำหรับวิดีโอนี้โอ้ยเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ